สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอมมาเป็นแม่ค้าขายของเล่นให้น้องโก๊ะซื้อนะคะ นี่เลยร้านของเล่นของเราใหญ่มากเลยนะ ของเล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนนะคะ มาเลยจ้าร้านของเล่นเปิดใหม่จ้า ของเล่นเยอะแยะเลยนะ มาเลย มาเลยจ้า มาเลยจ้าร้านของเล่นเปิดใหม่ของเล่นเพียบเลยจ้า มาเลยจ้า
ของเล่นเยอะแยะเลยทุกคน
มาเลยน้องโก๊ะวันนี้จะซื้ออะไรครับ
โอ้ยมองไม่เห็นขอเก้าอี้หน่อยแม่ค้า
ได้เลย นี่เลย โอ้ย เก้าอี้ VIP เลยนะ เดี๋ยวขอออก นี่
อ๋อ
ขูดรถดูได้เลย
โอ้
นี่ ของเล่นเยอะแยะเลย
รถแมคโครคันนั้นล่ะเท่าไหร่
อันนี้ 2,000 บาท
อ๋อ คันนั้นล่ะเท่าไหร่
อันนี้เหรอ รถปูน อันนี้200
อ๋อ
200
WL ล่ะ
อันนี้1,200เป็นระบบบังคับ นี่เดี๋ยวบังคับให้ดูนะ
โอ้ยแพงนะเนี่ย
นี่ยกดำแพงเวอร์มากคันนี้ นี่
แล้วรถไถล่ะพี่แอม
รถไถคันนั้นอันนี้ทำเองนะ อันนี้200 บาท
แมคโครล่ะ
แมคโคร1,400
โอ้แพง อันนั้นล่ะ
รถเครนอันนี้ก็1,200เหมือนกันเพราะว่าเป็นระบบบังคับ
อันนั้นล่ะ
อันไหน
รถปูนน่ะ
รถปูนอันนั้น228
อ๋อ แมคโครคันนั้นล่ะสองคันน่ะพี่แอมสีเหลืองอ่ะ
อันนี้คันหนึ่งประมาณ229
โอ้แพง รถไถคันนี้ล่ะเนี่ย
รถไถอันนั้น120
โอ้โหมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย คันนี้ล่ะสองคันนี้
สองคันนั้นก็900
แลมโบกินี่คันนี้เท่าไหร่พี่แอม
อ๋อ คันนี้ราคา25 ล้านบาท
จะบ้าเหรอนี่มันไม่ใช่รถจริง
อ๋อหยอกหยอกคันนี้500 บาท500 บาท
อ๋อเพลงเหมือนกันนะนี่ เฮ้ยนี่มันรถไอ้หลงในตำนานนี่นะเพื่อนๆโอ้ กี่บาทพี่แอม
โอ้คันนี้ของหายากเลย 3,000 บาท
โอ้ เพลงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูตังก่อนนะพี่แอม
ครับ
มีแค่นี้พี่แอมจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
ดูด้านล่างเลยครับ
โอ้โหซื้ออะไรดีเนี่ยพี่แอมรถก่อสร้างกี่บาท
10 บาทครับ
อ๋อ ลูกค้างกี่บาท
6 บาท
ถุงตดล่ะ
4 บาทครับ
ว้าว แล้วพวงกุญแจล่ะ
อันนี้5 บาท
สลามล่ะ
6 บาทครับ
อ๋อน้องโก๊ะซื้อถุงตดครับ
ดึงมาเลย
นี่
ดึงได้ไหม
เอ้า ได้แล้ว
ว้าว จ่ายเงินก่อน จ่ายเงินก่อนเหรียญเดียวโอเคเอาเงินทอน เงินทอนเงินทอน โอเค เล่นตามสบายครับไปแล้วนะ
Okay.
พี่แอมขี้เหนียวขายของราคาแพงงั้นเดี๋ยวเจอถุงตดนี่
ยับ
ยังไม่พอเลย
เก็บอีก อะไรเนี่ยโอ๊ย เป็นไงบ้างคะทุกคน คลิปของเราสนุกไหม ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
โก๊ะขี้แกล้งจริงๆเลยเนี่ย